สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นำพระนางพญานะครับ มาแชร์หรือแบ่งปันความรู้กันนะครับ พระนางพญาองค์นี้เรียกว่าเป็นพิมพ์เทวดานะครับ เป็นพิมพ์อันดับท้ายๆหน่อยเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งถือว่าพระองค์นี้เป็นพระที่สวยสภาพเดิมๆไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ คือเหมือนอย่างกับว่าขึ้นมาจากกรุยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ พระนางพญาพิมพ์เทวดาเนี่ยสมัยโบราณเขาเรียกว่าปัจจุบันก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์นางพญาอกแฟบนะครับ เอกลักษณ์ของพระนางพญาพิมพ์เทวดาอกแฟบเนี่ยคือหน้าอกเนี่ยเขาจะแบนๆนิดนึงจะไม่แบบนูนออกมานะครับ แบนนิดนึงนะครับ เกศเขาก็จะมีความคมมากแล้วก็ยาวขึ้นไปนะครับ ปลายเกศนี่จะยาวคมแหลมมากถ้าเราดูจากมุมนี้นะครับแหลมมากนะครับพระเศียรก็จะเป็นลักษณะเหมือนข้างบนบานนะฮะคางนี่ก็สอบลงมาเล็กน้อยนะครับ หูพระนางพญาองค์เนี้ยหูก็จะคมชัด แต่เนื่องจากอันเนี้ยมีคราบกุบังอยู่ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่จะต้องมีความคมชัดนะครับ หูจะวิ่งมาแล้วก็มาชนกับเส้นสังกติที่อยู่ตำแหน่งนี้ขึ้นไปกับหูนะครับเส้นสังกติตำแหน่งที่2ก็คือเส้นสังกติตำแหน่งนี้นะครับเขาก็จะวิ่งมาอย่างนี้ครับแล้วก็เฉียงออกไปด้านข้าง ปลายข้างบนเนี่ยจะแทงเลยหัวไหล่ขึ้นมานิดนึงมีเส้นอยู่บริเวณนี้นะครับส่วนแขนก็จะกางกว่าพิมพ์ปกติเล็กน้อยแขนตรงช่วงตรงนี้ที่ทิ้งลงมานะฮะจะกางนิดนึงเสร็จแล้วก็วงสวิงแขนก็จะมาตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เชิดขึ้นข้างบนนิดนึงเนี่ยเห็นเส้นสังกติชัดนะครับแขนด้านนี้ช่วงนี้จะใหญ่วิ่งลงมาเรื่อยๆเนี่ยพอเป็นลำแขนเสร็จข้อมือนี่ก็จะเล็กเรียวนะครับก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในพระนางพญาพิมพ์เทวดานะครับขาก็จะเป็นเส้นชัดเจนถ้าเรากลับหัวดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าขากับเข่าเนี่ยเป็นเส้นชัดเจนนะครับวงสวิงแขนก็เป็นสเต็ปเป็นจังหวะนะฮะหู คมชัดเกศคมมากนะครับแหลมคมส่วนการตัดขอบข้างก็จะตัดหนาตัดบางก็แล้วแต่หนาบางก็อยู่ที่ช่างในการทำนะครับแต่ก็จะทิ้งร่องรอยเอกลักษณ์ของการปาดตัดเสร็จแล้วก็ปาดเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ แบนเรียบ อาจจะมีลายนิ้วมือนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำความรู้มาแบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งพี่น้องทุกท่านอาจจะโชคดีได้ซื้อพระนางพญาราคาไม่แพงมากสักองค์หนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ